จักรวาลหรือว่าเอกภพของเราเนี่ยครับเป็นสิ่งที่มันใหญ่มากที่สุดเลยนะครับแล้วในเอกภพของเราเนี่ยหรือว่าจักรวาลของเราเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยหลากหลายกาแล็กซี่นะครับหนึ่งในนั้นก็คือ Milky Way Galaxy ของเราจากกาแล็กซี่ของเราเนี่ยมันก็ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์เยอะแยะเลยดาวฤกษ์ก็คือดาวที่มีแสงในตัวเองนะครับ แล้วก็มากลุ่มของ solar system ก็คือระบบดาวฤกษ์ที่มีดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยครับ เป็นศูนย์กลางนะครับเรียกว่า solar system และก็มีดาวเคราะห์วนล้อมรอบดวงอาทิตย์นะครับอันนี้ผมไปไวๆให้เห็นภาพทั้งหมดก่อนนะแล้วก็มาที่โลกของเราซึ่งเป็นดาวเคราะห์ดวงที่3ของ solar system นะครับหมุนโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์เป็นแบบนี้ และเราเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะครับ human นะครับอยู่ในโลกของเรา ตัวของเราซึ่งเป็นมนุษย์เนี่ยเรามีเป็นร่างกายนะร่างกายของเราก็ประกอบไปด้วยเซลล์จำนวนมากนะครับเซลล์จำนวนมากก็ย่อยลงไปนะครับประกอบไปด้วยโมเลกุลของธาตุต่างๆนะจากนั้นในแต่ละโมเลกุลย่อยไปเล็กที่สุดเนี่ยก็คือเป็นอะตอมนะครับเป็นหน่วยที่เล็กที่เรามักคุ้นชินนะครับว่าอะตอมมันเล็กหน่วยที่เล็กและในอะตอมเนี่ยมันก็จะมีนะครับมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางนะนิวเคลียสอยู่ตรงกลางซึ่งประกอบไปด้วยโปรตอนกับนิวตรอน แล้วก็มีอิเล็กตรอนเนี่ยล้อมรอบนะครับซึ่งแบบจำลองโครงสร้างอะตอมเนี่ยก็ได้ถูกพัฒนามาเรื่อยนะครับแบบจำลองของอะตอมล่าสุดเนี่ยก็ล้อมรอบ นิวเคลียสอยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นโปรตอนนิวตรอนก็จริงแต่ว่าล้อมรอบเนี่ยเป็นอิเล็กตรอนล้อมรอบแต่มันจะเป็นหมอกของอิเล็กตรอนหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะระบุตำแหน่งของอิเล็กตรอนได้ชัดครับว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนกันแน่เข้าประเด็นนะครับว่าแล้วไอ้อนุภาคควอนตัมล่ะมันอยู่ตรงไหนมันคือเม็ดเล็กจิ๋วหรือว่าสิ่งที่เล็กและเล็กลงไปกว่าสิ่งที่เราคุยกันตรงนี้อีกครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย ทาง ฟิสิกส์นะครับก็ได้ย่อยลงไปอีกแล้วครับว่า โปรตอนกับนิวตรอนที่ประกอบกันเป็นนิวเคลียสตรงกลางเนี่ยครับมันยังแบ่งออกไปได้อีกนะครับโปรตอนเนี่ยก็แบ่งออกไปได้อีกนิวตรอนก็แบ่งย่อยออกไปได้อีกไปเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าอนุภาคควาร์กนะครับควาร์กเนี่ยมันมีหลายตัวนะครับวันนี้ยังไม่ลงรายละเอียด ส่วนอิเล็กตรอนเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็ได้แบ่งว่ามันประกอบไปด้วยเลปตอนนะครับ ซึ่งมีหลายเลปตอนอีกหลายตัวด้วยกันเช่นกันนะครับมีชื่อย่อยไปอีกคือทั้งควาร์กทั้งเลปตอนเนี่ยก็เป็นเรียกว่าถือเป็นอนุภาคมูลฐานนะครับก็คือเป็นอนุภาคที่เรียกว่าแบ่งในปัจจุบันนะครับแบ่งย่อยออกไปอีกยังไม่ได้นะครับส่วนของวิชาที่เรียกว่า particle physics ก็คือศึกษาเกี่ยวกับอนุภาคเล็กจิ๋วเนี่ยครับซึ่งเขาได้จัดทำ Standard Model of Elementary Particle เนี่ยออกมานะเป็นการจัดทำร่วมกันของนักวิทยาศาสตร์นักฟิสิกส์นะหลายประเทศนะครับทำร่วมกันออกมาเป็นตารางออกมาว่าเจ้าอนุภาคเล็กจิ๋วเนี่ยหรือมันมีอะไรบ้างแล้วอนุภาคควอนตัมคืออะไรล่ะครับก็คือในส่วนตรงที่เรียกว่ามันเป็นอนุภาคเล็กจิ๋วนี่แหละครับที่เรียกว่าอนุภาคทางควอนตัมพี่ๆเพื่อนๆคงจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าอนุภาคทางควอนตัมเนี่ยมันเล็กแค่ไหน ก็คือมันเล็กกว่าอะไรครับเล็กกว่าอะตอมเลยเพราะมันเป็นองค์ประกอบของโปรตอนและนิวตรอนและเป็นองค์ประกอบของอิเล็กตรอนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้เวลาพูดถึงอนุภาคควอนตัมเนี่ยมันจึงเป็นการพูดถึงสิ่งที่มันเป็นยังไงครับ เล็กมากๆเลยนะครับเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าอนุภาคทางควอนตัมเนี่ยมันก็เหมือนกับจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆที่มันแบ่งย่อยออกไปไม่ได้นะครับแล้วก็ไอตัวเจ้าจิ๊กซอว์เนี่ยก็มาประกอบต่อๆกันมาเป็นอย่างเลปตอนเนี่ยมารวมกันก็กลายเป็นอิเล็กตรอนควาร์กเนี่ยมารวมตัวกันก็กลายเป็นโปรตอนนิวตรอนแล้วทั้งอิเล็กตรอนและนิวตรอนก็มารวมตัวกันกลายเป็นอะไรครับกลายเป็นอะตอมหนึ่งอะตอมแล้วในหนึ่งอะตอมเนี่ยมันก็ รวมตัวกันเกิดเป็นโมเลกุลนะครับเป็นธาตุต่างๆในตารางธาตุของเราแล้วก็ประกอบกันเป็นเซลล์นะครับเป็นเซลล์ในร่างกายของเราและจนกระทั่งเป็นอวัยวะต่างๆร่างกายของเรา คือทุกสิ่งทุกอย่างในที่อยู่ ในโลกครับเนี่ยอยู่ในโลกหรือในเอกภพหรือในจักรวาลของเราเนี่ยมันประกอบขึ้นจากสิ่งเล็กๆเหล่านี้ก็คือประกอบขึ้นจากอนุภาคทางควอนตัมอนุภาคเล็กจิ๋วนั่นเองนะครับทีนี้ไม่ว่ามันจะเป็นขนาดใหญ่ในระดับจักรวาลกาแล็กซี่หรือว่าดวงดาวหรือว่าเป็นร่างกายของเราเนี่ยครับหรือว่าเล็กจิ๋วในระดับเป็นอะตอมเป็น อิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนหรือว่าเป็นระดับควาร์กเลปตอนซึ่งเป็นอนุภาคทางควอนตัมเนี่ยครับ สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นส่วนที่เรียกว่าเป็น space dimension หรือว่าเป็น 3D ครับเป็น3มิตินะครับมันก็ประกอบไปด้วยอีกส่วนหนึ่งคืออะไรครับคือส่วนที่เรียกว่าเวลานะครับตามแนวคิดทฤษฎีของไอน์สไตน์เนี่ยก็พูดถึงเวลาตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับว่าเวลาของ เราเนี่ยของเอกภพเราของโลกเราที่เราคุ้นชินเนี่ยมันจะผูกถักทอเชื่อมต่อติดกับเนี่ยครับติดกับมิติทาง space คือไอน์สไตน์ถึงใช้คำว่า space time นะ space time เป็นคำที่ติดกันนะคือไอน์สไตน์มองว่า space และ time เนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่เชื่อมต่อกันถูกถักทอกันแยกตัดกันออกกันเนี่ยไม่ได้สรุปแล้วนะครับอนุภาคทางควอนตัมก็คืออนุภาคมูลฐานเล็กๆอย่างนี้นะครับรวมทั้ง อนุภาคควอนซึ่งเป็นอนุภาคทางมิติเวลาซึ่งในส่วนของอนุภาคทางมิติเวลาเนี่ยนะครับเป็นแนวคิดที่ผม วางไว้นะครับเป็นทฤษฎีรหัสเวลาซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับ